Action
はい、皆さんこんばんは。私たちは今博多駅にいます。
คุณเจคุณเจです
คุณเจคุณคุณเจคุณเจ
อ่ะตอนนี้มันเมา มันเมาเกี๊ยวอยู่นะคะ
あとなんだっけ、クルーエン、クルーエン、クルーエン。
เกรียน
I'm クルーエン。
認めた。
クルーエン。
認めた。
よいよよいよいちんちん。よいよいちんちん。
よいよいちんちん。
สลับกันไหมใคร
めっちゃもちもち。
バイバイ
バイバイ。ビデオビデオ。
ビデオビデオ本当にバイバイ。
バイバイ。
テレタビーバイバイ。
バイバイ。
バイバイ。バイバイビデオ。
バイバイ。
เย้
またね。
フィリピンで。
เอาละค่ะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะที่จะได้อยู่ที่แห่งนี้
วันนี้เราไปไหนมาวันนี้สุดยอด
วันนี้นะคะ เริ่มจากปราสาทโคคุระค่ะแล้วก็ไปต่อที่ส้วมนะคะส้วมโตโต้
だ、博多駅あったっ
เสร็จแล้วเราก็ไปต่อไปนิปปอนสตีลโรงงานโรงงานหลอมเหล็กค่ะหลอมเหล็กไม่หลอมไม่ธรรมดานะคะควันนี่ดำเมี่ยมเลยค่ะอ่าเอาละค่ะสุดท้ายแล้วเราก็เลยมากินข้าวจบที่นี่แล้วก็
ไม่ใช่ เราไป
ชีวิตกลาง
ต่อคาแนลซิตี้เราเป็นยังไง
คืน
อ๋อเรามาจะมาแคนซิตี้ใช่ไหมความจริงเดินจากสถานีมาแค่แปดนาทีเท่านั้น
เรารีบมาก เรารีบมากแล้วเราใช้เวลากี่นาน
หนึ่งชั่วโมงค่ะจริงค่ะหนึ่งชั่วโมง
รีบ
สุดท้ายหลงทางก็เลยต้องเข้าไปแฟมิลี่มาร์ทนะคะ แล้วก็แบบ
เซเว่นเซเว่นแล้วเขาวาดแผนที่ให้
หลงทาง หมด เลย ใช่ก็ fail นะคะ fail
จ้ะ
แล้วสุดท้ายก็มาถึงหนึ่งชั่วโมง
อ่าตอนนี้เราก็มัวแต่
คาราโอเกะ
วนถ่ายรูป
โอเค
จะไปคาราอาจจะไปอาจจะไปคาราโอเกะกันต่อ
カラオケに行く
คาราโอเกะ
Everyone want to go.
Everyone go to karaoke.
โอเค ตอนนี้กำลังจะไป
คาราโอเกะ
เอ๊วันนี้เราจะไม่นอนนะคะ
ไม่นอน
ไม่นอน
จะได้นอนเลย
ไม่นอน
สุดท้ายแล้ว
Night life
นอนบนเครื่อง
ตังค์มีก็ใช้ให้หมด
ใช่ค่ะเยี่ยมเยี่ยมอ่ะเราต่อเราต่อ
แล้วไงต่อ
อ่ะเดินชั่วโมงหนึ่ง
เดินชั่วโมงหนึ่งสุดท้ายก็มาถึงนะคะ ด้วยความเหนื่อยหอบ แล้วก็มารู้ทีหลังว่าเราเดินอ้อมมากเลย จากแปดนาทีกลายเป็นหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ
โอ้ so sorry
เดี๋ยวสิ
นะคะ ก็เดินขวางทางเขาด้วยค่ะ เริ่มเมา วันนี้ก็คุยกันแบบเอาแล้วเมื่อกี้นะคะเราค่ะที่กำลังร้องเพลง เอ เค บี เต้นกันอยู่นะคะอยู่ดีก็มีคุณลุงคนหนึ่งหยุดหยุดหยุดยืนดูพวกเรา คุณลุงคนหนึงก็หยุดยืนดูพวกเราค่ะนะคะที่กัน I want you I need you
และแล้ว
แล้วคุณลุงคนหนึงก็ยืนอยู่
คือลุงก็ยืนมองด้วยความตกใจ
คุณลุงน่ากลัว
ไม่ไม่ไม่ได้ยืนเฉยๆแล้วเขาเดิน
แล้วเขาเดินเข้ามา
เดินเข้ามาแล้วคือประเด็นคือ
หยุดชะงัก
คือเขานึกว่ากาวเป็นไอดอลอะค่ะที่หลุดออกมา
กลัว
กาวก็เลยกาวก็เลย
มาแล้วเขาชี้ฉันมาถามว่าอะไรนะ มาจากไหน
ใช่
มาจากไหนเป็นเออลุงแบบลุงแบบ
ลุงเมา
หน้าลุงจริงจังมาก
นั่นแหละค่ะ
หน้าลุงแบบช็อกอะฉันช็อก
ช็อกมากเออโชคดี
ทุกคนเงิบอ่ะ
ทุกคนแบบลุงเป็นใคร
โชคดีที่ตาหิมะขี่จักรยานมาช่วยพอดีนะคะตาหิมะก็ตาหิมะก็เป็นพระเอกก็
โอ้โหเป็นพระเอกมาก
วันนี้ดูหล่อค่ะวันนี้ดู
ช่วยคุยไปให้
วันนี้ดูหล่อ
หล่อ
วันนี้หล่อมากเลี้ยงข้าวเราอีกแล้ว
อ่าดูค่ะดูค่ะ เลี้ยงข้าวอีกแล้ว ขี่จักรยานซอกแซกซอกแซกอ่ะพอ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 
นะคะก็แหมก็ขี่อะวันนี้ก็เมาเอ้ยไม่ใช่ก็เลี้ยงอีกแล้ว
นั่นแหละเขาก็มา
ก็เกรงใจจังเลยอ่ะไม่มันหล่ออย่างเงี้ย
เออหล่อเนอะ หล่อจังเลย หล่อจังเลย
Too heavy. Too heavy.
<laughs> มามาถือให้
Joking.
มาถือเอ้ยเดี๋ยวอ่ะอ่ะดูดิคะหล่อแล้วถือของให้ด้วยอ่ะโหหล่อใจหล่อมากอ่ะหน้าไม่หล่อ
ถือถุงให้ด้วยอ่ะ ยังรอยังรอไม่นี่อืมนี่เออมีหันมีหันเออ
รวยด้วยเกือบล้าน
你好。あ
รวยรวยด้วยเกือบล้านแถมยังมีขนจักรแลเยอะมากจริง
ขนจักรแร้แบบ
ขนจักรแลเยอะมาก
Translate, please.
อะไรนะ
Huh? Translate. Translate.
Translate.
อ๋อ translate อ๋อเอ่อยูกิโอโฮเมรุ
เออ
โฮเมรุ
絶対嘘でしょ。
褒めてる本当本当
絶対嘘でしょ。
この人はかっこいいかっこいいかっこ
ありがとう。
ですね。かっこいい。
ありがとう。もっと、
イケメンですねイケメンですね
もっと褒めて。今イケメンの何パーセント？
足らかねえああら
今さっきマイナスにじゅうでしょ。
マジで？
そう。
今は？
さっき教えたのね。
じゃあ今、今ゼロパーですか？
さっき教えたのね。
ゼロパーセントですか？
じゃあにじゅう、にじゅう、
にじゅう？
にじゅう。
よっしゃ、来た。ありがとう。
へえ
えー、まあ、
นั่นแหละค่ะ
อ๋อ
นะคะ นางก็นางก็อย่างนี้ไปค่ะก็ลันลานะคะแต่ก็มาตลอดเลยเป็นคนดีมากแบบพอพอรู้ว่าเราจะมาแคนาซิตี้นางก็รีบติดต่อเลยว่าจะมาหา
ใช่
อ่า แล้วพอก็นี้ก็ถามว่าวันพรุ่งนี้จะแบบไปสนามบินไหมก็อาจจะไปส่งด้วยโอ้โหนางแบบเต็มที่จริงๆค่ะ
นี่ อืมอืม
ว่าไม่ได้ว่าไม่ได้
เอ้ย
เนี่ย
ไอ้มันรู้ตัว
หล่อเลยอ่ะ
อะไรอ่ะนี่คือเรานั่งอะไร
โฮเมรุโฮเมรุ
絶対嘘、絶
本当に本当にเราเรียกว่า
絶
YouTube にアップするから。
やめて。
ยูทูบ
ほんとほんと。
ใจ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 
やめて。
คุณเจ
本気じゃない。俺にやらせるんじゃないよ、それを。
คุณเจ นะคะถึงจะไม่พึ่งแอลกอฮอล์แต่เราก็เมาได้อะมีกำลัง
อ่า เมา
เราเมา
วังชา
อากาศค่ะ
เกี๊ยวค่ะ
ใช่เกียวซาเกียวซาเกียวซา
เมาเกี๊ยวเมื่อกี้กินเกี๊ยว เกี๊ยวซา
โออิชิกาตา
โอชิกาตา
よかった。
โออิชิกาตา ごちそうさまでした
ごちそうさまでした。かっこいい。
かっこいいかっこいい
かっこいい。
イケメン
ゆきちゃん。
イケメン
なんかちょっと。
いいいイクメンイクメン
อีกไหม
イクメン
อีกแม่จะได้ยอ
イクเอ๊ะอะไรนะ
อีกแม่มันก้อนที่เลี้ยงลูกที่บ้านเว้ย
อ๋ออีคุอีคุ
อีกแม่จะได้ยอ
イケメンじゃないよ。
อีคุเมน
子供いないよ。
ใครส้มอ่ะนะ
อ๋อจิเสื้อ นะคะ
แล้วไงต่อ
แล้วคราวนี้ก็ไงต่ออ่ะก็ความจริงเรื่องเล่าเยอะมากเลยแบบว่าอีหลอมเหล็กนั้นน่าเบื่อมากเลยแบบโอ้โห ไม่ไหวแล้วอะแบบ
คนหลับ
ทุกคนหลับอะค่ะ
หลับกันแบบ
หลับแบบแย่
ให้เงินมานั่งฟังกูไม่ฟัง
ใช่แย่มากเป็นอะไรที่แย่สุดแต่
เขาบอกให้ไปเรียนอื่นต่อ
ขนาดขนาดประวัติศาสตร์ของส้วมยังสนุกกว่าเลยอะส้วมโตโต้เนี่ยสนุกมาก
แต่ส้วมสนุกมาก
ส้วมสนุกมาก
อธิบายอธิบายดีมาก
มาก
อารมณ์แบบชีนี่อุตส่าห์
เออเขาไม่ได้อยากฟังเรื่องเรื่องส้วม
เขากดชัก
เขาไม่อยากฟัง
กดชักโครกให้ดูตั้งห้ารอบเนี่ย
โอ้จริงสนุกมากนะ
แล้วก็ไปนั่งยองๆดูชักโครกกันนะ
ไม่เคยคิดว่าส้วมจะสนุกขนาดนี้
ใช่ คือถ้าเกิดใครมาที่ใครมาญี่ปุ่นอย่าอย่าพลาดเลยประวัติศาสตร์ส้วมสนุกมาก
อ้ายนะเจ๋อ
ได้เจอ
危ない。
อะไรนะ
何してんよお前。
ได้เจอนะคะอาถ่ายทุกคนนะคะเอาไม่เหลืออยู่แค่นี้
ฮัลโหล
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
Let's sing karaoke เย่เย่เย่
เย่เย่
เย่เย่เย่
ทำอะไรแบบไม่รู้ตัว
นี่แหละระหว่างที่ไปคาราโอเกะกัน ก็อันนี้ก็อะไรอะปราสาทก็สนุกดีอะนะ
あれどこだっ
ตอนนี้กำลังหาปราสาทกันอยู่อะ
fail อะไรป่ะมึงมึงกินยากินมีขุมมึง fail ป่ะไก่แม่งสุกยากชิบหาย
เออไก่ที่นี่แม่งยากินิคุไก่สุกยากมาก
ไก่ไก่แพงกว่าไก่แพงกว่าเนื้อ
วัวอีกโอ้
ไม่รู้กูจะกินไก่ทำไม
ちょっとちょっと持っといてくれ。
เออแต่ก็โอเคอะ
เออแต่ก็โอเคแต่มันมันสุกยากไปหน่อย
ยากอะ
เออคนอื่นเขากินกันเสร็จหมดแล้วเรายังย่างไม่เสร็จเลยอะ
คือเมื่อคืนเราดึกเกินไปว่าตื่นมาก็สายมีเวลากินข้าวสามนาที เสร็จแล้วก็เข้ารถบัสทันทีเลยค่ะ สุดท้ายก็กว่าจะได้กินข้าวก็หิวมากเลยก็กินหมดแล้วค่ะณจุดนี้อะไรอย่างเงี้ยสามนาทีที่สุดยอดจริง
あったシラックスあっち。
จ้ะ
ๆอ่ะ
โอเค
คาราโอเกะค่ะ
ありがとう。
เดี๋ยวจะไปดูอาจจะได้เห็นด้วยกันคาราโอเกะของเรา
เออดูคาราโอเกะ
行きますよ
ติดตามชม
เย้
行きます
行きますよ。
นี่ได้เฮียวได้เฮียวเย่
เย่พออย่างเงี้ย
มา
One way โอ้
เจ้คึกค่ะวันนี้เจ้คึก
อ๋อ
ปลดปล่อยสวัสดิการไปแล้ว
เพราะว่าเพราะว่าเจ๊
เรียบร้อย เจ
กิน
เจตา
อ่าแล้วเจ๊เจ๊ไม่ได้ต้าค่ะหนูแหละต้าค่ะหนูไปปล่อยหนูปล่อยต้าทั่วญี่ปุ่นเลยอะค่ะที่สังเกตหนูไปไหนหนูก็ปล่อยต้าทั่วที่อะค่ะหนูแบบเผยแพร่
ของน้องกลางคลิปเลย
น้องบอกว่าไม่น่าพูดเลยกรูโดนเผากลับ วันนี้ก็ไปเผาวันนี้ก็ไปปล่อยต้าที่ยากินิคุใช่ไหมคะ นางบอกว่าแบบส้วมที่นี่ดีมากให้ความรู้สึกอันชินในการปล่อยต้านะคะ
มีเสียงกลบให้ด้วยนะ
นะเราก็คุยกัน
นะครับ